โมโห บอกที่อยากจะลองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจสักที หลายครั้งที่ในตาไปกระทบคนเดียวผู้ชายที่อายเขาสงสัยอยากรู้ ใจจริงเอ่ยว่าเธอ คิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three ไปชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่ยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ว่าเธอทำก่อนนะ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 ว่าขอ นะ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 โอเค ถ้าเธอตอบอย่างนี้ฉันจะเข้าใจเอง ได้เลยที่ใจกำลังรอ ช่วยดูก่อนได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอ ว่าอยากจะบอกใจให้ฉันอยากรู้ใจจริงเอ่ยว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three ไป ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ว่าเธอทำก่อน สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ นะฮะวันนี้มากันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับช่วยนิดลองนิดเต้นด้วยวันนี้มีแดนเซอร์มาด้วยนะจ๊ะ One two three อยากรู้ใจจริงเอ่ยว่าเธอ คิดยังไง หากว่า ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเร นี้ว่าเธอทำก่อนนะ ด้านนี้ร้องหน่อย ชัวชัว ยาฮ่าฮ่า ชัวชัว ว่าเธอทำก่อนนะที่ไหนเธอนะที่ไหนเธอนะพอใจเธอก่อนนะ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 นี่นะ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 นี่นะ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 นี่นะว้าวนะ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 นี่นะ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 นี่นะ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 นี่นะโอเค สวัสดีครับ สวัสดีฮะ นี่ ที่กรี๊ดเสียงดังเนี่ยกรี๊ดลิศหรือกรี๊ดแดนเซอร์ลิศครับ นั่นไง นั่นไง พาใครมาไม่ได้เลยพูดเลยนะฮะนะต้องเดี๋ยวขอเสียงปรบมือกับแดนเซอร์ของลิศทั้งสองคนด้วยฮะ ก็จะรอไปเรื่อยๆจนกว่าทุกคนจะหยุด ขอบคุณครับขอบคุณครับนะ โด่งเอ้ยสองเอ้ย วันหลังก็มาร้องเพลงแทนพี่เลยแล้วกัน ตอนนี้แฟนพี่มีชู้แล้ว แม่ นะ ไม่ว่ากันนะไม่ว่ากัน ขอแค่ทุกคนมีความสุขก็พอ นี่จะอยู่ในมุมมืดๆของนี่เอง นะฮะนะครับก่อนเข้าเรื่องนะครับ ลดเสียงไมค์ให้ลิศหน่อยนะครับ ลิศรู้สึกว่าไมค์ลิศดังมากตั้งแต่ต้นเพลงนะฮะ นะครับวันนี้เรามากันในธีมของปลูกเถิดชาวไทยนะฮะเรียกได้ว่านะครับสีเสื้อของเราที่ใส่มาแต่ละคนเนี่ยเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับไม่ได้เกิดความบังเอิญใดๆทั้งสิ้นนะฮะเราเตรียมกันมาเพื่องานนี้นะครับใช่ไหมฮะ เรารู้ว่าทีมงานคือสีเขียวเราก็ใส่สีเขียวมานะฮะของลิศก็เขียวเหมือนกันนะครับเขียวทั้งเสื้อแล้วก็เขียวทั้งใจนะฮะ นะ ขอหยอดนิดนึงนะฮะ ดีใจเนาะได้เจอกันวันนี้เนาะนะฮะดีใจนะฮะที่วันนี้เราได้ มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะฮะก็ นะฮะก็อย่างที่บอกก็จริงๆก็เจอกันเรื่อยๆแหละนะ ก็ดีแล้วเนาะนะฮะ ไหนใครคิดถึงลิศบ้างเอ่ย น่ารักจังเลย นะฮะ นะฮะพอพูดถึงคิดถึงลิศแล้วนะฮะลิศก็คิดถึงอีกหนึ่งเพลงนะครับซึ่ง เป็นเพลงแรกในชีวิตลิศนะครับอยากให้ทุกคนในที่นี้ช่วยกันร้องตามดังๆนะครับขอให้ดังลั่นสถานที่นี้ไปเลยนะครับไปพบกับเพลงนี้ครับ How to ครับ